สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์ร้อย V.1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปวันนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้านะครับ ไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนแต่อย่างใด การลงทุนมีความเสี่ยงนะ อันนี้เราก็อยู่กับเกม Chain wax นะ อี พี ที่หนึ่งนะครับ หลังจากมี อี พี ที่ศูนย์มาสักพักนะ ก็ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบมาเข้ามาดู Chain wax นะ ไม่รู้ดูทำไมนะ อ่า อันนี้วันนี้เข้ามาก็ตกใจรู้สึกว่าจะมีเนี่ย ผมได้มา ยี่สิบเอ็ด แวตนะ จริงๆ แวตตัวนี้หมดแล้วนะ เพราะว่าผมซื้ออะไรไปเรื่อยเปื่อยจนหมดแล้วนะ เฮ้ย ผมมาสงสัยมันมาจากไหนนะ อ่า ผมก็ลองเข้ามาดูนะ อ่า นี่ก็เข้ามาดูในในกระเป๋าของผมนะ ผมก็มี อ่า มี NFT มีอะไรเรื่อยๆเปื่อยๆ อันนี้ก็ว่าจะทำคลิปตอนนั้นก็ไม่ได้ทำคลิปนะ ไอ้ ไอ้นี่เขาแจกฟรีนะ <laughs> ตอนแรกขายแพงมากเลยนะ โอ้ น่าจะขายวันแรกนะ โอ้ ได้หก ได้เกือบสิบดอลลาร์นะ โอ้ เซ็งมากเลยนะ เออ ช่างมัน อ่า อันนี้นะ ก็ ก็มาดู เป็นสินค้าที่ขายนะ สินค้าที่ขายเนี่ยก็บอกก่อนเนี่ย เนี่ย อันนี้ล่าสุดก็คือ อ่า วันแรกจะเป็นเดือนนะ เดือน เดือนสามวันที่หนึ่งนะ ก็ไม่กี่วันที่ผ่านมา วันนี้วันที่เจ็ดนะครับ ก็ผมก็ขายได้นะ ได้สองดอลลาร์นะ ยี่สิบสี่แวต แต่ถามว่ามันกำไรไหมหรอ คือแวตเมื่อก่อนนะราคามันสูงหนึ่งแวตเมื่อก่อนมันอยู่ประมาณ สิบห้าสิบหก บาท คือผมตั้งราคาสมัยก่อนนะ ผมก็ไม่ได้อ่ะแบบ ไปดู ประวัติกันสักเล็กน้อยนะ บอกก่อนนะว่า Chain wax เนี่ยผมเข้ามาเล่นเนี่ยก็จะอันดับแรกๆก็จะเป็น Alien Worlds นะ Alien Worlds แต่ว่าก็ก็ ไม่ได้ทำเงินนะ เพราะว่าตอนแรกผมเพราะ Alien Worlds ต้องบอกก่อนว่าเขาจะเน้น เน้นอะไรนะ Alien Worlds เขาจะเน้นเหมือนปล่อยบอทนะ ผมก็ไม่ได้ปล่อยบอท ผมก็มี ไอ ดี เนี่ย อ่า แรกๆเนี่ย เออ เนี่ย Alien Worlds นะ อันนี้ก็อันนี้ที่ผมซื้อไอเทมมาแรกเลยนะ ตอนแรกอะ อ่า คือสมัยก่อนเนี่ย ต้องบอกก่อนว่า ห้าสิบสอง แวตมันคือมหาศาลมากนะ คือ สามร้อย นะ เออ ผมตั้งไว้เนี่ย คือแบบ หืม มันแพงนะ เออ แต่ตัวนี้ราคาตอนนี้ก็อยู่ประมาณ เนี่ยแหละ ไม่ขยับ มันเป็นไอเทมขุดพื้นฐานนะ อ่า ผมก็เริ่มแบบนะ เริ่มแบบทำเงินนะ เริ่มซื้อ เริ่มขายนะ อันนี้ก็อันนี้ ผมก็ซื้อไม้กองมา โอ้ แพงมากเลยนะ นี่เจ็ดดอลลาร์นะ ต้องบอกก่อนว่าเกมที่ผมทำเงินได้เยอะมากๆก็คือเกม เกมนี่ นี่ไม่อยากบอกนี่ เกมซอมบี้นี่ ผมก็ทำเงินแบบสูงสุดก็คือซอมบี้เนี่ยทำเงินแบบว่า ลงทุนไปประมาณสัก ไม่อยากบอกว่าประมาณสักพันหนึ่งมั้ง ทำเงินได้เป็นหมื่น แล้วก็อีกเกมหนึ่งก็ Farming Tale Farming Tale ก็แต่ก็ทำเงินได้ไม่เท่าซอมบี้ แต่ความนิยมซอมบี้มันจะน้อยนะนี่ มันก็จะบอกมาว่าตอนแรกผมซื้อมาประมาณสัก สิบกว่าดอลลาร์ไม่แล้วอยู่ๆซอมบี้มันตูมบูมขึ้นมาเนี่ย โอ้โห ผมได้กำไรแบบหลายเท่ามาเลย ผมซื้อ คนขุดมาขายนะ แล้วผมก็ขายนี่ ขายนี้ นี่อีกอันนึง นี่ก็ทำเงินได้เหมือนกันเนี่ย โอ้โห นี่ก็ร้อยกว่าดอลลาร์นะ เนี่ยตอนนี้ผมเทขายคนหมดเลยนะเนี่ยโอ้โหแค่สี่ตัวนี้ก็สองร้อยดอลลาร์แล้วนะ โอ้โหนี่นะก็ บอกก่อนว่ามันโอเคเลยนะทำเงินได้มหาศาลเลยนะเกมซอมบี้นะแล้วก็ Farming Tale ก็พอทำได้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันไอแลนด์เนี่ยมันใช้งานได้หรือเปล่าผมก็ซื้อแล้วก็ปล่อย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 ไปนะอ่า แล้วก็อีกไอ้นี่ก็เอ่อลงทุนไปก็ก็ได้กำไรอยู่นะไอ้ตัวนี้ก็ได้กำไรอยู่นะเกมนี้ก็ได้สองสามพันเออเกมเนี่ยผมจำเกมไม่ได้ละแต่ตอนนี้มันน่าจะแตกไปหรือเปล่าผมไม่รู้นะ อ่าผมก็ซื้อการ์ดมาขายนะ เอ็น เอฟ ที นี่แล้วผมก็ อันนี้ก็ craft craft ตั๋วเขาเรียก craft ตั๋วเพื่อเอาไป craft ไม้นะแต่ตอนนี้ระบบเกมซอมบี้มันค่อนข้างเปลี่ยนไปเยอะผมก็ไม่ได้ติดตามนะเออผมจะกลับไปดูอีกอ่ะเดี๋ยวไปเราไปดูกันสักเล็กน้อยแล้วกันนะ อ่าไปดู นะออกมาหน้านี้อ่ะมาดูอันนี้ เอ็น เอฟ ที ที่เยอะที่สุดของผมก็เป็น Farm Farmer World นะอ่าตอนนั้นก็เลยผลิตเองแต่ว่าลงนี้ลงทุนไป เจ็ดพัน เจ็ดพันหก นะก็ไม่ได้สักบาทนะ เออผมได้กำไรมีซอมบี้มีไอ้นี้อันนี้ก็ลงไป หกพัน นะก็ก็ไม่ได้สักบาทเหมือนกันนะ เราเกมแตกก่อนนะก็ก็ไม่ได้สักบาทเหมือนกันนะเออปล่อยมันแหละ <laughs> ถือว่ามันเป็นความหลังใน อ่าแต่ว่าถือว่าค่ายแวดก็ก็ไม่ขาดทุนนะเพราะว่าเกมซอมบี้ได้กำไร คือหมื่นสามนะลงทุนไปพันพันนิดๆนะ นะไปดูอุปกรณ์ซอมบี้นะอ่าไปดูอุปกรณ์ซอมบี้กันที่ผมขายพั่วไปดูนะว่าจะเป็นไงนะอ่าผมที่ขายพั่วไปก็เป็นพั่วอันนี้นะ อ่าพั่วอันนี้บอกก่อนว่าตอนซื้อมาซื้อมาประมาณเก้าดอลลาร์นะเก้าดอลลาร์ อ่า แต่ตอนนั้นราคาแวตประมาณสิบห้าบาทแต่ตอนนี้ราคาแวตประมาณสามบาทก็น่าจะขาดทุนนะเพราะว่าขายพวกอันนั้นได้สองดอลลาร์ซื้อมาประมาณสิบ สิบสามดอลลาร์นะไอ้มันจะมีจักรยานที่ผมซื้อมาอีกเนี่ยวะจักรยานหรือมอเตอร์ไซค์วะ เนี่ยเนี่ยเออแต่ยังไม่ได้ปล่อยนะ คิดดูตอนนั้นซื้อมายี่สิบห้าแวตโอ้สิบเอ็ดดอลลาร์ตอนนี้เหลือประมาณไม่กี่บาทนะเออแต่ก็ถือว่าเราขายออกอยู่นะเดี๋ยวก็ว่าจะอาจจะกลับไปเล่นนะ ตอนนี้ก็เหลือห้าดอลลาร์แล้วอันนี้คือราคากลางนี่ก็คือราคาที่ซื้อมาห้าดอลลาร์นะแต่ราคาปัจจุบันตอนนี้ก็ประมาณ หนึ่งจุดสี่ ดอลลาร์ก็ไม่เป็นไรนะก็เก็บไปก่อนเดี๋ยวค่อยไป ขายขายแล้วกันนะโอเคก็ถือว่าเราประสบความสำเร็จอยู่นะอ่า <laughs> มีคนมาซื้อของเรานะ โอเคก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีมีคนมาซื้อของในเกมซอมบี้นะอ่าเดี๋ยวต้องไปดูนะเหมือนเขามีการปรับปรุงใหม่เดี๋ยวผมก็ตามไปนะโอเคขอบคุณที่ติดตามรับชมอ่ะขายสินค้าสักเล็กน้อยใต้คลิปโดยจะมีลิงก์สมัครกระดานเทรดคริปโตอันดับหนึ่งของโลก Binance สมัครเพียงหนึ่งนาทีใช้อีเมลอย่างเดียวนะยืนยันตัวตนสามสิบนาทีบัตรประชาชนนะอันนี้ความเชื่อถือเชื่อน่าเชื่อถือสูงปลอดภัยสูงแต่ก็มีความเสี่ยงอันนี้เปิดมาห้าปีนะอ่ะ Binance นะครับ okx คริปโตกระดานเทรดอันดับสามของโลกรับผลตอบแทน หนึ่งถึง สี่ร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากการ earn นะ ก็คือคนกู้ไปเทรด margin หรือ future เนี่ย ถ้าเราไป earn เนี่ยเราก็จะรับผลตอบแทนรายชั่วโมง ผมก็จะทำคลิปไม่ได้ทำคลิปให้ดูยิ่งคน ตอนตอนนั้นมีคนแย่งกันกู้สูงนะทำให้เรารับผลตอบแทนมากขึ้นนะอ่า อันนี้มีความพิเศษก็คือสมัครใช้อีเมลอย่างเดียว แต่ว่า เวลาถอนเนี่ย ไม่ต้องยืนยันตัวตนก็คือถอนได้วันละ สามแสน ยู เอส และ KuCoin เป็นอีกหนึ่งเว็บเทรดที่ปล่อยกู้สูง อย่างเช่นเหรียญ WAX ที่ Binance กู้ปล่อยกู้ สาม เท่า อันตัวนี้ก็ปล่อยกู้ สิบ เท่านะอ่า เทรด future Binance ก็ปรับเลย ยี่สิบ เท่า ตัวนี้ก็เป็น เจ็ดสิบห้า เท่า ก็เช่นเดียวกับ okx ก็ปล่อยกู้ Margin กับ future ก็สูงเหมือนกัน Gate dot io ก็เป็นอีกหนึ่งเว็บเทรดเหรียญต้นน้ำ อันนี้ก็ เปิดมา เกือบ สิบ ปีนะ Binance ห้า ปี okx แปด ปี อันนี้ก็ประมาณ สามสี่ ปีนะ อันนี้ก็เกือบ สิบ ปีนะ เป็นอีกหนึ่งเว็บเทรดเหรียญต้นน้ำ เค ยู บี Coin ก็ไปฟาร์มได้นะ เป็นเว็บที่มี pool ฟาร์มเงินมากที่สุดในโลกนะ อ่า LBank ก็เป็นอีกหนึ่งเว็บเทรดใช้อีเมลสมัครอย่างเดียวนะ เป็นเหรียญเล็กๆซะส่วนใหญ่นะครับ อ่า อาจจะวิ่ง สิบ เอ็กซ์ ร้อย เอ็กซ์ แต่ว่าก็มีความเสี่ยงนะ อาจจะเจอเหรียญขยะหรือเหรียญเกลือได้นะ ที่สำคัญ LBank เนี่ยก็ถอนขั้นต่ำเนี่ยอยู่ที่ เท่าไหร่ แปดสิบถึงร้อยห้าสิบ ยู เอส นะ ถ้าเป็น LBank นะครับ ก็จะถอนขั้นต่ำค่อนข้าง สูงนะ ถ้าเทียบกับ Exchange อื่นๆเนี่ย ก็จะถอนถอนขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ ยู เอส นะ โอเค ก็ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วย ก็เจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับข่าวคริปโต สองพันยี่สิบสาม นะ ในช่องงานออนไลน์ออนไลน์ วี หนึ่ง ครับ เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย อ้าวลืมปิดซะงั้น